สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานเด่นยังไม่มานะครับ เมื่อวานออก หนึ่งหกสามเก้าสอง ครับ ในบรรดา สาม ฮานอย สองสาม วันที่ผ่านมา อะไรรูดเข้าอะไรเจาะมาก็ลองดูนะครับ อันไหนที่ไม่มารับชมรับฟังอย่างเดียวพอนะครับ หรือสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับ ถ้าคิดว่าเลขสวยก็จัดนะครับ ถ้าคิดว่าเอ้ยไม่สวยเลยไม่ชอบเลย ดูอย่างเดียวพอนะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้สำหรับฮานอย วี ไอ พี คือ หนึ่ง ครับ เด่นสุด หนึ่ง ครับ วิ่งบนลูดล่าง หนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งหก สองหก เก้าหก ครับผม มาศูนย์เข้าไปครับ มาศูนย์เพื่อเล่นสามตัวนะครับ เนาะได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับ หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ สวัสดีสวีดัสครับผม